ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับกับบรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพา มาอัปเดตไก่เนาะ ก็มีหลายท่านหลายคนถามเข้ามาว่า มีไก่บ่ตอนนี้ก็คือบ่มีเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้ไก่กำลังไข่ครับกำลังจะฟักอยู่ ก็เลยบ่มีไก่ขายมันมีแต่ไก่น้อยมันเป็นไก่ทึกนะครับไก่ทึกน้อยๆก็คือว่ามันบ่มีคู่เนาะถ้าเกิดจะขายเป็นคู่ไป ก็ย้านพี่น้องว่ามันมีแต่คือมีแต่ไก่ทึกแท้ว่าซั่น เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งตอนนี้ไก่ก็ขึ้นคอนแล้วล่ะบรรยากาศมันก็ ค่ำๆแล้วล่ะ เนาะเดี๋ยวเบิ่งผมสิพาไปเบิ่งนี่แหละบรรยากาศตะเว็นกำลังสิตกดินเบิ่ง นี่นะครับบรรยากาศ ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้ว ไก่ก็ได้ขึ้นคอนแล้วครับมันขึ้นคอนตะเว็นมันเป็นหน้าหนาวมั้ง ไก่ผมก็มีเหลือแค่นี้แหละครับ ตอนนี้ก็เลยยังบ่ปล่อยยังเอาไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นแม่สีขาว เอาเอาเอาลงเบิดแล้วบัดนี้ ตัวนี้แม่เหลืองแม่เหลืองสาว มา มามาให้นินลงมานี่ นี่ก็ไก่ดำตัวนั้นล่ะ ตัวนี้ก็เป็นพ่อคอกล่ะตาบอดข้างหนึ่ง นี่เอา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  ไก่ทึกขาวก็ยังอยู่นะครับไก่มีไก่ทึกขาวดำไก่ดำแล้วก็ไก่หวาย แล้วเหลือง อันนี้ไก่เขียวเป็นไก่พอ เหลือพ่อคอกตัวเดียวที่อายุหลายกว่าหมู่ ตัวนี้ก็ไข่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็ไข่ละ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งไข่ตัวขาวนะก็ไข่ครับ นี่ สำหรับคอกต่อไป นี่มานี่ นี่คือไก่เขียวครับ หงอนมันบ่งามปานใด หงอนมันมีแค่สี่ ตัวที่ห้านิดเดียว ตัว เอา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  อันนี้คือแม่มันตายนะครับ ไก่แม่เหลืองตัว ชุดก่อนหมากัด หมาเจ้าของเองนี่แหละ จักสิว่าจั่งใด ก็เสียดายอยู่ครับ เฮ็ดจั่งใดได้ หมามันกัดตายแล้วเนาะ จ้ะ ไก่สีขาวนี่งามครับ หงอนก็ครบ หงอนสวยนะครับ แต่มันอยากเปื้อนๆนะ ไก่มันบ่ได้ขังเนาะ ไก่มันบ่ค่อยได้ขัง ก็เลยเลอะๆนะ ปล่อยตามธรรมชาติอะครับ นี่ ตัวนี้ได้ลูกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลูกหน่อย นี่ครับ ลูกของของนี่กำลังจะได้ลูก อีกมือหนึ่งสองมือก็คือสิได้เห็นลูกกันแล้วเนาะ อันนี้ลูกมันเป็นตัวเทิกเบิดครับ ลูกไก่แม่แม่นี่แหละ มันก็ยังบ่หนีจากแม่มันเนาะ แม่มันมากกไข่อยู่ลูกมันก็มานอนนำ สิมีตัวสีขาวนี่มันก็เป็นตัวเทิกครับ แล้วก็ตัวลายน้อยนี่ก็เป็นตัวเทิก ไก่แม่น้อยนะครับ ก็มีชุดน้อยนี่ก็มีไก่แม่อยู่สามตัว แล้วก็ไก่เทิกสองตัว เดี๋ยวผมสิจับมาให้เบิ่งเนาะ สำหรับท่านใดที่มักเลี้ยงไก่แจ้ไก่สวยงามเนาะ เดี๋ยวผมสิจับมาให้เบิ่งทีละตัว นี่สีขาวครับ เอ้ย สีขาวเนาะ อยากย้อนแสงจังหน่อย คือสีขาวครับ บ้า บ้าน ครับ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ไก่เหลือง เอ้า ไก่เหลือง เนาะ ตัวนี้จะเป็นไก่หวายนะครับ สีหวายหวาย สวยงามครับ อันนี้สีดำครับ สีเขียว เขียวดู ออกดำเลยล่ะ ครับ นี่แหละครับ ไก่พ่อพันธุ์ผมก็มีส่ำนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นไก่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์อ้า เอื้อ นี่สีขาวครับ สีขาวไปเมื่อกี้นี่ แล้วก็สีเหลือง เหลืองหน่อย แม่มันได้ตายไปแล้วเนาะ เหลือแต่ลูก ลูกตัวนี้เป็นไก่สาว ครับ นี่แหละครับ สำหรับไก่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ผมก็มีอยู่แค่นี้แหละ จะประมาณนี้แหละครับ ผมเลี้ยงไว้พอได้ถ้าเบิ่งเบิ่งเล่นเนาะครับ ครับสำหรับไก่พ่อพันธุ์ผมก็มีอยู่ส่ำนั่นแหละครับ มีอยู่ว่าสี่ตัว แต่ก็แม่พันธุ์มีอยู่สามแม่เนาะ ที่กำลังจะได้ลูกอยู่ตอนนี้ก็คือคอกหนึ่งที่จะได้ลูกแล้ว พร้อมที่จะปลงละ อีกสองแม่กำลังจะไข่นะครับ ยังบ่ได้ฟัก คือไก่ผมตอนนี้ยังบ่ทันได้มีปล่อยเนาะ ก็คือพี่คือน้องเห็นนั่นแหละ จั่งใดผมก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่คุณน้องเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปผมแล้วก็เขามาให้กำลังใจเขามากดไลค์ให้ ผมก็บ่มีอิหยังตอบแทนพี่ตอบแทนน้องนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็คือสิขอจบไว้เพียงแค่นี้เอาไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ